แม่บ้านชราคนหนึ่งพูดได้ถึง7 ภา แปลให้3คณะต่างชาติอย่างลื่นไหล ช่วยกอบกู้ดีลมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทภายในเวลาเพียง10 นาทีเป็นไปได้ไหม ฟังเผินๆเหมือนเรื่องแต่งแต่กลางใจกรุงเทพที่แสนวุ่นวาย เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งทำเรื่องนั้นได้จริงๆ ในชุดยูนิฟอร์มสีน้ำตาลซีดเก่า มือถือไม้ถูพื้น และรองเท้าแตะเก่าๆเดินขึ้นบันไดบริษัททีละขั้นอย่างเงียบๆ มอบความอบอุ่นจากใจสู่ใจ ยินดีต้อนรับคุณลุงคุณป้าสู่รายการ สุขใจในบั้นปลายคุณลุงคุณป้าคิดอย่างไร ถ้าคนที่เคยถูกมองว่าเป็นแค่แม่บ้านถือไม้ถูพื้น กลับกลายเป็นคนที่ช่วยกอบกู้ทั้งบริษัทจากหายนะ และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำที่ทุกคนต้องยอมรับ ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณลุงคุณป้ารู้สึกประทับใจ และเชื่อมั่นในพลังของมนุษย์ ขอเชิญแชร์วิดีโอนี้ และกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมกันส่งต่อแสงแห่งความหวังนี้ให้กว้างไกลเพราะบางครั้ง แค่มีใครสักคนที่เชื่อในเราตรงเวลาก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ในยามเช้าที่เย็นสบายของกรุงเทพ ขณะที่แสงแดดยามเช้ายังไม่ทันส่องผ่านกระจกตึกแลนด์ไฮคุณป้ามใจหญิงวัย 61 ปี รูปร่างเล็กกำลังก้มหน้าขัดคราบสกปรกสุดท้ายตรงโถงทางเข้าหลักชุดยูนิฟอร์มสีน้ำตาลซีดเก่าสึกตรงหัวไหล่ ถังน้ำข้างตัวมีรอยขีดข่วนจากกาลเวลาเธอยังคงเป็นเหมือนทุกวัน เงียบขรึม ขยันขันแข็ง ไร้ผู้ใดสนใจ เสียงประตูกระจกหมุนเปิดออกลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับฝีเท้าเร่งรีบของชายต่างชาติ3คนสูซีดเรียบ ใบหน้าของพวกเขาแดงจัดเพราะความรีบร้อนคนหนึ่งถือกระดาษที่เขียนว่าห้องประชุมชั้น 12 การประชุมเชื่อมโยงเอเชียตะวันออก มืออีกข้างชี้นาฬิกาข้อมือตลอดเวลา ปากก็พูดพร่ำเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจพนักงานต้อนรับยังไม่ทันมาถึง ยามยืนงงทำอะไรไม่ถูกโถงตึกทั้งชั้นตกอยู่ในความสับสนอึดอัด คุณป้ามใจกำลังคุกเข่าเช็ดคราบกาแฟที่ยังเปียกอยู่บนพื้นหิน แต่เธอไม่เงยหน้าทันทีจนกระทั่งเสียงของแขกต่างชาติคนหนึ่งเร่งเร้าเป็นครั้งที่3เธอจึงลุกขึ้นอย่างนุ่มนวลละ วางไม้ถูพื้นลงอย่างสงบไม่รีบร้อน ไม่เอิกเกริก เธอก้าวเข้าไป โค้งศีรษะเล็กน้อย แล้วพูดเป็นภาษาจีนกลางอย่างชัดเจน ห้องประชุมชั้น 12 เดินตรงไป เลี้ยวซ้าย ลิฟต์ตัวที่2ทางซ้ายจะพาท่านไปยังที่หมาย แขกทั้ง3คนชะงักทันที ราวกับเห็นสิ่งที่เกินคาดแม่บ้านพูดภาษาจีน แถมยังพูดได้แป๊ะจนไม่ต้องทวนอีกครั้ง พวกเขาก้มหัวขอบคุณ แล้วรีบร้อนเดินตามทิศทางที่เธอชี้ไม่มีใครสังเกตว่า ด้านหลังเคาน์เตอร์กาแฟ ชายหนุ่มในสูทสีเทาเข้มคนหนึ่งหยุดยืน สายตาจับจ้องไปที่แผ่นหลังของคุณป้ามใจที่กำลังกลับไปหาถังน้ำดวงตาคู่นั้น เป็นของประธานวิทยวัฒน์ ยังไม่ถึง1 นาทีหลังจากที่แขกทั้งสามหายเข้าไปในลิฟต์ชายชาวสเปนคนหนึ่งก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาพร้อมพัสดุใบใหญ่ สายตากวาดมองไปทั่วเขาพูดด้วยเสียงเหน่อขอความช่วยเหลือเป็นภาษาสเปน มองหาที่ฝากของชั่วคราวเพื่อนำขึ้นชั้น4พนักงานขนส่งยังไม่มา ทุกคนยืนงง ถอยห่างคุณป้ามใจไม่พูดอะไร เพียงหันตัวเบาๆ แล้วเอ่ยเสียงนุ่มเป็นภาษาสเปนว่า ให้เขาวางของไว้ตรงประตูด้านหลัง ใช้รหัส 257 ตรงนั้นเพิ่งเคลียร์พื้นที่เมื่อเช้านี้ ยังไม่มีใครทันตั้งตัวก็มีหญิงสูงวัยคนหนึ่งรูปร่างผอมบางเข้ามาพร้อมบัตรแขกที่ใช้งานไม่ได้เธอพูดภาษาฝรั่งเศสเสียงแหบดูอ่อนล้าและเหมือนหลงทางคุณป้ามใจยังยืนอยู่ตรงนั้นไม่มีท่าทีลังเลเธอก้าวเข้าไปยิ้มเบาๆยื่นน้ำเปล่าให้และถามเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าคุณต้องการให้ฉันช่วยทำบัตรผ่านไหมฉันจะพาคุณไปที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียนแขก เหตุการณ์ทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีไม่มีความดราม่าไม่มีการโอ้อวดแต่ทุกคนที่อยู่ในโถงนั้นเหมือนกลั้นหายใจเฝ้าดูไม้ถูพื้นยังวางอยู่ตรงนั้นเสื้อสีน้ำตาลซีดยังคลุมอยู่บนร่างแต่เสียงของเธอบางครั้งเป็นเสียงจีนกลางชัดถ้อยชัดคำบางครั้งเป็นเสียงฝรั่งเศสโบราณนุ่มนวลและกลับมาเป็นภาษาสเปนริมทะเลอย่างลื่นไหลทำให้ทุกคนเหมือนถูกดึงเข้าไปในแสงบางๆที่เรืองรองพนักงานต้อนรับสาวกระซิบว่าเธอคือใครกันแน่ ในขณะนั้นวิทวัฒน์ประธานบริษัทลานาไทยยืนอยู่ใกล้เคาน์เตอร์กาแฟเดิมทีเขาไม่ได้ตั้งใจจะหยุดแต่เสียงภาษาจีนกลางอันเป็นธรรมชาติที่ลอยมาในฝูงชนทำให้เขาชะงักฝีเท้าเมื่อเห็นป้ามใจโค้งศีรษะส่งแขกแล้วเดินกลับไปหาไม้ถูพื้นอย่างเงียบๆแววตาเขาวูบขึ้นแปลกไปไม่ใช่ความสงสัยแต่คือการค้นพบเขาเดินเข้าไปเสียงนุ่มลึกแต่แฝงความแปลกใจคุณเพิ่งคุยกับพวกเขา3 ภาษาใช่ไหม ป้ามใจค่อยๆเช็ดมือกับชายเสื้อตอบเบาๆค่ะฉันแค่ชี้ทางให้พวกเขานิดหน่อยกลัวพวกเขาจะไปสาย เขามองเธออีกวินาทีหนึ่งแล้วกล่าวชัดเจนคุณขึ้นไปที่ห้องทำงานผมหน่อยได้ไหมผมมีเรื่องอยากคุยด้วย และเป็นครั้งแรกไม้ถูพื้นถูกตั้งไว้อย่างเรียบร้อยริมผนังส่วนป้ามใจท่ามกลางสายตาตกตะลึงของทุกคนเดินเข้าไปในลิฟต์พร้อมกับประธานบริษัท ลิฟต์หยุดที่ชั้นสูงสุดห้องทำงานของประธานวิทวัฒน์กว้างขวางผนังกระจกใสเผยให้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อยๆอยู่ไกลลิฟต์ป้ามใจนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาหลังตรงมือสองข้างประสานกันวางบนเข่าเบาๆแสงอาทิตย์ยามเย็นลอดผ่านขอบผ้าม่านทอดเงาของเธอลงบนพื้นไม้สีน้ำตาลเข้ม วิทวัฒน์รินชาใส่ถ้วยสองใบแล้วเอ่ยว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นคุณรับมือกับ3 สถานการณ์3 ภาษาโดยไม่พลาดเลยสักครั้งพูดตามตรงผมไม่คิดว่ากำลังนั่งคุยอยู่กับพนักงานทำความสะอาดเขาหยุดไปครู่หนึ่งคุณไม่อยากทำงานอย่างอื่นบ้างหรือ ป้ามใจยิ้มเบาๆไม่ตอบในทันทีเธอมองออกไปยังตึกสูงภายนอกกระจกเสียงเธอนุ่มลึกฉันเคยเรียนเอกภาษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สมัยนั้นฉันรักการเรียนมากถึงขั้นจดโน้ตบนรถเมล์ฟังวิทยุต่างประเทศแทนเพลงแต่แล้วพ่อฉันตรวจพบว่าป่วยหนักแม่เสียตั้งแต่ฉันยังเล็กฉันเป็นลูกคนเดียวฉันต้องลาออกเพื่อออกมาทำงาน แล้วหลังจากนั้นวิทวัฒน์ถามเบาๆป้ามใจหันกลับมาแววตาเธอไม่เศร้าเพียงเงียบงันฉันแต่งงานแต่ไม่นานก็หย่าร้างเลี้ยงลูกคนเดียวลูกสาวฉันนันทิพย์ตอนนี้กำลังเรียนปีสุดท้ายแพทยศาสตร์ที่ธนบุรีกลางวันเธอฝึกงานที่โรงพยาบาลฉันเลยใช้เวลากลางคืนมาทำงานเก็บเงินให้มากที่สุดเดือนนี้เธอต้องจ่ายค่าเทอมปลายภาคฉันตั้งใจจะรับงานเพิ่มที่ชั้นใต้ดิน วิทวัฒน์มองหญิงตรงหน้าใบหน้าที่มีริ้วรอยแห่งกาลเวลาเส้นผมที่แซมสีเงินแต่ในดวงตาคู่นั้นเปล่งแสงบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นในใครหลายคนความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ เขาถามเบาๆ คุณกลับมาเรียนภาษาอีกเมื่อไหร่ ป้ามใจพยักหน้าเบาๆ ฉันไม่ได้เลิกเรียนฉันแค่เลิกเรียนในระบบแต่ทุกคืนที่มีเวลา ฉันก็เปิดเทปเก่า เขียนคำศัพท์ใหม่ลงสมุดบางวันเรียนได้แค่3คำ แต่ฉันไม่เคยหยุดเธอยิ้ม ยิ้มแบบแสงแดดเย็นที่พาดข้ามแม่น้ำ เล็ก อ่อนโยน แต่งดงามเหลือเกิน วิทวัฒน์เอนหลังเบาๆ มือวางบนถ้วยชาอุ่น แต่สายตายังจับจ้องใบหน้าหญิงตรงหน้าไม่วางตาเขาถาม คุณช่วยบอกผมได้ไหมว่าคุณพูดได้กี่ภาษา ป้ามใจยิ้ม มือด้านหยาบประสานกันแน่นบนตัก ฉันพูดได้7ภาษา พอสำหรับสื่อสารและทำงาน เธอเริ่มนับบนปลายนิ้ว เสียงมั่นคง จีนกลาง ฉันเรียนจากวิทยุไต้หวันสมัยเข้ามหาวิทยาลัยฝรั่งเศส เรียนจากเทปเก่าของอาจารย์ เสียงสำเนียงดีมากสเปน เพราะฉันเคยเป็นผู้ช่วยครัวในร้านอาหารสเปนที่พัทยาสมัยสาวๆ ฟังบ่อยจนจำได้จากนั้นก็มีญี่ปุ่น เกาหลี ลาวและเมื่อไม่นานมานี้ ฉันเริ่มเรียนเยอรมันจากหนังสือถ่ายเอกสาร วิทวัฒน์เอียงศีรษะเล็กน้อย เรียนเองหมดเลยเหรอ เธอพยักหน้า ไม่มีเงินเรียน ไม่มีใครสอนฉันเก็บหนังสือเก่าจากตลาดนัด ขอเทปจากร้านเช่าที่ปิดกิจการ เปิดฟังตอนกลางคืนในห้องเช่า แล้วจดทุกคำ เปิดพจนานุกรมกระดาษ ไม่กล้าข้ามสักบรรทัดบางคืนเหนื่อยจนหลับคาหนังสือ ตื่นเช้ามามีรอยหมึกติดแก้ม เขากำถ้วยชาแน่นขึ้น รู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในลำคอท่ามกลางเมืองนี้ ท่ามกลางผู้คนที่เร่งรีบไขว่คว้า ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งเรียนภาษาทั้ง7กลางคืน เพียงเพื่อไม่ให้หลุดจากแสงแห่งความรู้ที่เคยหลุดมือไปไม่มีใครมอบหมายหน้าที่นั้นให้เธอ ไม่มีใครขอให้เธอเก่งขนาดนี้ แต่เธอเลือกจะเรียน เพื่อไม่สูญเสียตัวตนและสิ่งนั้นสำหรับวิทวัฒน์มีค่ามากกว่าปริญญาใดๆ เย็นวันนั้น เมื่อแสงอาทิตย์เอียงไปอีกฝั่งของแม่น้ำ วิทวัฒน์ลุกจากเก้าอี้ เปิดลิ้นชักโต๊ะแล้วหยิบแฟ้มเอกสารหนาออกมาเขาส่งมันไปทางป้ามใจ แววตาจริงจังแต่ไม่กดดัน พรุ่งนี้บ่าย บริษัทผมมีประชุมกับนักลงทุนจากญี่ปุ่นและเกาหลีล่าประจำป่วยเข้าโรงพยาบาล และผมอยากเชิญคุณมารับหน้าที่นั้นเขาพูดช้าๆ คำแต่ละคำเหมือนชั่งจังหวะหัวใจ การประชุมไม่ลงลึกเรื่องเทคนิค ส่วนใหญ่เป็นการตกลงเบื้องต้นถ้าคุณตกลง นี่คือเอกสารทั้งหมด ผมอยากให้คุณมีหนึ่งคืนในการเตรียมตัว ป้ามใจนิ่งไปชั่วขณะเธอมองแฟ้มเอกสาร มือสั่นเล็กน้อยเธอไม่เคยเข้าสู่ห้องประชุมจริงๆยิ่งไม่เคยล่ามให้การเจรจากับนักลงทุนต่างชาติเธอเงยหน้าขึ้น เสียงยังคงต่ำแต่แฝงความกังวลฉันไม่เคยแปลสัญญาอย่างเป็นทางการฉันกลัวว่าจะพูดผิด วิทวัฒน์ยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่เพียงการให้กำลังใจ แต่มันเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง ผมได้ยินคุณปรับน้ำเสียงตอนพูดเช้านี้ที่โถงชั้นล่างคุณไม่ใช่แค่รู้ภาษา คุณเข้าใจสถานการณ์ผมเชื่อในตัวคุณ ป้ามใจบีบมือตัวเองแน่นเล็กน้อย พยักหน้าโดยไม่พูดอะไรอีก คืนนั้น เธอกลับไปยังห้องเช่าลึกในตรอกแคบใกล้ท่าเรือธนบุรีห้องนั้นกว้างไม่ถึง10 ตารางเมตร ผนังเต็มไปด้วยคราบชื้นที่สะสมมานานนันทิพย์ลูกสาวของเธอกำลังก้มหน้าอยู่กับตำราแพทย์เล่มหนาได้ยินเสียงเปิดประตู เธอเงยหน้าขึ้น เหยียดแขนแล้วยิ้ม แม่กลับมาเร็วจังวันนี้ ป้ามใจวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะไม้โยกเยกถอดผ้าคลุมสีซีดเก่าเหงื่อชุ่มกลางหลังเสื้อแม่รับงานแปลประชุมพรุ่งนี้เธอพูดราวกับบอกตัวเองมากกว่าบอกลูกนันทิพย์ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มแววตาสว่างราวกับเข้าใจทันทีว่ามันมีความหมายแค่ไหน แม่เก่งอยู่แล้วตั้งแต่เด็กหนูได้ยินแม่พูดภาษาต่างประเทศโดยไม่ต้องดูเอกสารตอนนี้แค่มีคนที่มองเห็นพรสวรรค์ของแม่ก็เท่านั้นเธอรินน้ำชาอุ่นวางไว้ข้างๆแม่ไม่ต้องห่วงหรอกแม่เรียนคืนเดียวก็ผ่าน แม่พยักหน้านั่งลงที่โต๊ะข้างนอกเสียงรถค่อยๆเงียบลง ในห้องเล็กแสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์สั่นไหวส่องลงบนหน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยข้อกำหนดไวยากรณ์และแบบฟอร์มต่างๆป้ามใจถือปากกาแดงขีดเส้นใต้ทีละบรรทัดปากพึมพำศัพท์การค้าซ้ำไปมาบางครั้งเธอเงยหน้าดูนาฬิกาแล้วก้มกลับไปอ่านต่อไม่ใช่เพราะห่วงชื่อเสียงของใครแต่เพราะเธออยากสมควรกับครั้งหนึ่งที่มีคนเชื่อใจแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นห้องประชุมกระจกชั้น12สว่างจ้าไปด้วยแสงนีออนเก้าอี้เรียงเป็นแถวยาวสองฝั่งโต๊ะรูปวงรีตัวแทนจากญี่ปุ่นและเกาหลีนั่งประจันหน้ากันบรรยากาศช่วงต้นตึงเครียดจนแทบจับต้องได้ทุกคนแต่งตัวเรียบร้อยหน้าตาเคร่งขรึมสายตาจับจ้องเอกสารไม่วาง ป้ามใจเดินเข้ามาไม่ใช่ชุดยูนิฟอร์มสีน้ำตาลซีดอีกต่อไปเธอสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนกางเกงสแล็กสีเทาเรียบง่ายผมถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อยแม้เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ยังไม่อาจปิดบังความหยาบกร้านของมือที่ผ่านการทำงานหนักพนักงานบางคนแอบมองแล้วกระซิบกันเบาๆด้วยความประหลาดใจแม่บ้านเมื่อวานเหรอเธอมาทำอะไรที่นี่ วิทยวัฒน์นั่งอยู่ตรงกลางโต๊ะแววตาเขาไม่แม้แต่นิดจะสับสนเขาเชิญป้ามใจให้นั่งทางขวามือของเขาพยักหน้าให้ตัวแทนญี่ปุ่นคุณซากาโมโตะเป็นสัญญาณเริ่มประชุมการประชุมเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ คุณซากาโมโตะเริ่มพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นน้ำเสียงต่ำเน้นชัดในแต่ละข้อเรื่องการขนส่งและการรับประกันป้ามใจนั่งหลังตรง ฟังทุกถ้อยคำแล้วถ่ายทอดเป็นภาษาไทยได้อย่างลื่นไหลชัดเจนทุกครั้งที่เปลี่ยนภาษาเธอก็เปลี่ยนน้ำเสียงบางครั้งจริงจังบางครั้งอ่อนโยนตามวัฒนธรรมของแต่ละฝ่ายอย่างพอดี กลางการประชุมคุณซากาโมโตะกล่าวสุภาษิตญี่ปุ่นโบราณเบาๆเหมือนลมพัดผ่าน ทั้งห้องนิ่งไปพนักงานไทยบางคนกระพริบตาไม่เข้าใจแม้แต่ฝ่ายเกาหลีก็ยังชะงัก โดยไม่ลังเลป้ามใจโค้งศีรษะเบาๆน้ำเสียงเธอนุ่มนวลแปลเป็นไทยว่า ทองคำอาจมีวันราคาตกแต่คำพูดที่ให้ไว้หากสูญเสียไปแล้วย่อมไม่อาจซื้อคืน คุณซากาโมโตะนิ่งไปสายตาเขาเหลือบมองเธอและเป็นครั้งแรกตลอดการประชุมเขาก้มศีรษะอย่างลึกตัวแทนเกาหลีพยักหน้าอย่างพอใจหัวหน้าฝ่ายไทยหยุดซุบซิบห้องที่เคยหนักอึ้งในตอนต้นตอนนี้เหมือนได้รับลมหายใจใหม่ วิทยวัฒน์หันไปมองป้ามใจใต้แสงสีขาวใบหน้าเธอสงบนิ่งแต่เปล่งประกายและเขารู้ในวินาทีนั้นว่าแม่บ้านเมื่อคืนวันนี้เพิ่งทำสิ่งที่ไม่มีใครในบริษัทนี้ทำได้เธอไม่ใช่แค่ล่ามมาเธอคือสะพานอย่างแท้จริง การประชุมจบลงด้วยความพึงพอใจอย่างหายากจากทั้งสองฝ่ายเมื่อทุกคนทยอยออกจากห้องป้ามใจโค้งศีรษะขออนุญาตกลับพอเดินมาถึงโถงทางเดินชั้น12เธอเห็นสายตาของจันทิราหัวหน้าฝ่ายบุคคลยืนอยู่ไกลๆเธอสวมชุดกระโปรงสีไวน์เข้มหนีบแฟ้มหนาไว้ใต้แขนริมฝีปากทาสีแดงจัดยิ้มเอียงน้อยๆเหมือนคนที่ถือไพ่เหนือกว่า พี่พิมพ์ใจ จันทิราเอ่ยเสียงหวานฉ่ำแต่สายตาคมเหมือนเข็มดิฉันอยากตรวจสอบข้อมูลในแฟ้มประวัติพี่นิดหน่อยว่างเมื่อไหร่ว่ามาที่ออฟฟิศช่วงบ่ายนะป้ามใจพยักหน้าเบาๆไม่พูดมากหัวใจเธอยังเต้นแรงเพราะการประชุมที่ผ่านมาจึงไม่ได้ใส่ใจแววตาแข็งของคนตรงหน้า บ่ายวันนั้นที่ออฟฟิศฝ่ายบุคคลชั้น10จันทิราเปิดแฟ้มประวัติดูทีละแผ่นเธอหยุดตรงหัวข้อวุฒิการศึกษาซึ่งพิมพ์ใจระบุว่าเคยเรียนเอกภาษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่3 ปีแต่ไม่ได้จบการศึกษาใต้หัวข้อใบรับรองทางภาษามีตัวหนังสือเล็กๆเขียนไว้ว่าเรียนด้วยตนเองไม่มีใบรับรองอย่างเป็นทางการ ริมฝีปากจันทิรากระตุกยิ้มจางในหัวเธอผุดภาพขึ้นผู้หญิงไร้วุฒิมาจากสายแม่บ้านแต่กลับได้รับความไว้วางใจจากประธานบริษัทอย่างเต็มเปี่ยมเธอรู้สึกว่าที่มั่นของตนเริ่มสั่นคลอนและในความเปราะบางของอำนาจนั้นเธอเลือกเดินหมากที่อันตราย วันถัดมาสัญญาความร่วมมือกับคู่ค้าจากเยอรมนีถูกส่งมายังฝ่ายแปลภาษาเพื่อกลั่นกรองก่อนเสนอต่อคณะกรรมการบริหารพิมพ์ใจตามคำขอของวิทยวัฒน์ได้แปลเสร็จตั้งแต่2 วันก่อนอย่างระมัดระวังชัดเจนและถูกต้องตามหลักภาษาแต่หลังจากที่เธออัปโหลดต้นฉบับเข้าสู่ระบบจันทิราด้วยสิทธิ์เข้าถึงระดับสูงแอบเปิดไฟล์นั้นขึ้นมาอีกครั้ง ในประโยคสำคัญที่ว่าด้วยเรื่องค่าปรับหากฝ่ายบีส่งของล่าช้าจันทิราแก้ไขเพียงหนึ่งวลีเพียงคำเดียวก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนความรับผิดชอบจากฝ่ายคู่ค้าให้กลายเป็นของลานนาไทยและเมื่อรายงานไปถึงมือคณะกรรมการเธอก็แอบส่งอีเมลภายในบอกไปในว่าล่ามใหม่แปลผิดเป็นความผิดร้ายแรงอาจสร้างความเสียหายนับร้อยล้านบาท ทีละขั้นตอนจันทิระวางแผนอย่างสุ่มขามสุมเธอไม่จำเป็นต้องกล่าวหาโดยตรงแค่หว่านเมล็ดแห่งความสงสัยส่วนที่เหลือปล่อยให้เสียงกระซิบในบริษัทเป็นผู้จัดการและหากทุกอย่างเป็นไปตามที่หวังไว้ผู้หญิงในชุดสีน้ำตาลเมื่อวานนี้ก็จะหลุดจากวงการเจรจาอย่างเงียบงันโดยไม่ต้องมีเสียงตะโกน เช้าตรู่วันต่อมาท้องฟ้ากรุงเทพยังไม่ทันอุ่นลมเย็นก็พัดเฉี่ยวผ่านโถงทางเดินหน้าตึกบริษัทป้ามใจมาถึงตรงเวลาเหมือนทุกวันในมือมีเอกสารชุดใหม่ที่ต้องตรวจสอบสำหรับโปรเจกต์ฝั่งเยอรมันแต่พอตบัดผ่านประตูเสียงสัญญาณร้องดังลั่นไฟกระพริบเป็นสีแดงเครื่องสแกนสั่นไหวเหมือนปฏิเสธเธอ พี่รปภ.เดินเข้ามาสีหน้าเกรงใจขอโทษนะครับบัตรของพี่โดนระงับตั้งแต่เช้าฝ่ายบุคคลแจ้งมาแบบนั้นครับป้ามใจยืนอึ้งเมื่อยังถือบัตรอยู่เหงื่อเย็นไหลซึมกลางหลังทำไมถึงถูกระงับเธอถามเบาๆในจังหวะนั้นเองรถสีเงินคันหนึ่งแล่นเข้ามาวิทวัฒน์ก้าวลงมามือถือกระเป๋าเอกสารเดินพลางดูโทรศัพท์แต่สายตาเขาเปลี่ยนทันทีเมื่อเห็นภาพตรงหน้าเกิดอะไรขึ้นเขาถามป้ามใจพูดอย่างไม่มั่นใจเขาบอกบัตรของฉันถูกล็อกฉันไม่รู้สาเหตุ เขาหันไปทางพนักงานรักษาความปลอดภัยสั่งเสียงหนักแน่นเปิดประตูเธอไปกับฉันภายในลิฟต์ส่วนตัวป้ามใจบีบชายเสื้อแน่นคุณเชื่อใจฉันไหม เธอถามเสียงสั่น วิทวัฒน์ไม่หันมามอง ตอบสั้นๆด้วยเสียงหนักแน่นราวเหล็กกล้า ผมเชื่อและผมจะหาความจริง 15 นาทีต่อมา ห้องประชุมชั้น 14 มีคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคอยู่ครบจันทิรานั่งใกล้เครื่องฉาย หนีบเอกสารแน่นในอ้อมแขน ไม่กล้ามองหน้าวิทวัฒน์ เขากอดอก ยืนหน้าจอใหญ่ ผมต้องการตรวจสอบไฟล์ต้นฉบับที่ระบบบันทึกไว้เวอร์ชันแรกของสัญญาภาษาเยอรมันที่คุณพิมพ์ใจส่งฝ่ายเทคนิค ขอ timestamp ทั้งหมด เจ้าหน้าที่พิมพ์คำสั่งบนหน้าจอปรากฏ2ไฟล์ ไฟล์แรกสร้างเวลา 22:13 น.คืนวันจันทร์ ไฟล์ต้นฉบับที่พิมพ์ใจอัปโหลด และอีกไฟล์ถูกแก้ไขเวลา 9:07 น.เช้าวันพุธด้วยบัญชีผู้ใช้ชื่อจันทิรา บรรยากาศในห้องแน่นข้นวิทวัฒน์ไม่มองจันทิรา แต่จ้องหน้าจอ ต้นฉบับระบุชัดเจนว่า หากฝ่าย B ส่งล่าช้า ฝ่าย B ต้องชำระค่าปรับ1 ใน 3ของมูลค่าสัญญา เขาหยุดหนึ่งจังหวะ แต่ในไฟล์ที่ถูกแก้ไขประโยคนั้นกลับกลายเป็น หากฝ่าย B ส่งล่าช้า ฝ่าย A ต้องชำระค่าปรับ ทั้งห้องเริ่มฮือฮาหัวหน้าการเงินคนหนึ่งอุทาน ถ้าประโยคนี้ยังอยู่ สัญญาก็พังแน่ วิทวัฒน์พยักหน้า แววตาไม่เหลือความอดทน ผมต้องการรู้ใครเป็นคนแก้ แก้ทำไม และแก้เมื่อไหร่ จันทิรายังคงนั่งตัวตรง แต่ริมฝีปากเริ่มสั่นเธอพูดเบาๆ ฉันแค่ปรับรูปแบบเอกสาร ไม่ได้แต่เนื้อหา วิทวัฒน์ไม่ปล่อยให้เธอพูดต่อประโยคนั้นผิดแค่คำเดียว แต่มันเปลี่ยนความรับผิดชอบทั้งฉบับรูปแบบเอกสารแบบไหนที่ใส่ประธานใหม่เข้าไปเอง ไม่มีระบบไหนทำแบบนั้นได้ น้ำเสียงของเขาเย็นชา เหมือนลมเฉือนผ่านผนังกระจก ห้องทั้งห้องเงียบสนิททุกคนที่นั่งอยู่ที่นั่นเข้าใจดี เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิคและผู้หญิงที่ถูกล็อกบัตรเมื่อเช้านี้ เพิ่งได้รับการคืนความบริสุทธิ์ด้วยความรอบคอบของเธอเอง วิทวัฒน์หันไปทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคคืนสิทธิบัตรให้คุณพิมพ์ใจทันที และผมต้องการรายงานทางการเกี่ยวกับการแก้ไขที่ไม่ได้รับอนุญาตครั้งนี้จากนั้นเขาหันไปมองจันทิราเป็นครั้งแรกในที่ประชุม สายตาเขาไม่โกรธมีเพียงความผิดหวังบางตำแหน่ง คุณอาจใช้สิทธิ์ได้แต่ความเชื่อใจไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็รักษาไว้ได้ บ่ายวันเดียวกัน มีอีเมลภายในส่งถึงทั้งระบบของบริษัทลานาไทยหัวข้อสั้นๆว่า ระงับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบุคคลจันทิราระหว่างรอสอบสวนกรณีแก้ไขเอกสารภายในโดยมิชอบ ข่าวแพร่กระจายรวดเร็วเหมือนลมฤดูร้อนในโรงอาหาร โถงทางเดิน ลิฟต์ทุกที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบถึงหญิงสาวที่เคยขึ้นชื่อว่าเย็นชาและเฉียบแหลมแต่ยังมีอีกหนึ่งอีเมล เงียบงันแต่ทรงพลัง ไม่มีใครพูดออกมาเสียงดัง มีเพียงสายตาประหลาดใจและพยักหน้าช้าๆ แต่งตั้งคุณพิมพ์ใจที่ปรึกษาด้านภาษาอาวุโส รับผิดชอบการแปลและประสานงานโครงการเชื่อมโยงท่าเรือนานาชาติ3แห่ง ขณะได้รับอีเมลฉบับนั้น พิมพ์ใจกำลังนั่งอยู่ที่มุมห้องอ่านหนังสือชั้น 6 เมื่อยังถือปากกาแดงขีดแก้คำผิดในเอกสารภาษาเกาหลีเมื่อเธอเปิดจดหมาย ดวงตาเธอหยุดนิ่งนานที่คำว่ารับผิดชอบอย่างเป็นทางการ ไม่มีรอยยิ้มทันทีมีเพียงมือที่วางปากกาลงเบาๆ แผ่นหลังของเธอเหยียดตรงขึ้นอีกเล็กน้อย วิทวัฒน์มาถึงเมื่อใกล้เลิกงานถือเอกสารฉบับใหม่มาในมือผมเพิ่งเสนอโครงการเชื่อมโยงท่าเรือนานาชาติ3แห่งต่อที่ประชุมกรรมการและผมต้องการให้คุณรับผิดชอบด้านการสื่อสารทางภาษาเป็นหลักระหว่างญี่ปุ่นเกาหลีและสเปน พิมพ์ใจมองเขาดวงตายังคงนิ่งศพแต่ลึกเหมือนบ่อน้ำเก่าที่บ้านเกิดฉันถนัดแปลมากกว่าประสานงาน เขายิ้มคุณเคยจัดการกับแขก3กลุ่มพร้อมกันใน3นาทีการประสานงานคุณทำได้เขาวางเอกสารลงบนโต๊ะคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครคุณแค่ต้องเป็นตัวคุณเพราะตัวคุณนี่แหละที่ทำให้เรามีวันนี้ เธอพยักหน้าคราวนี้โดยไม่ลังเลหลังบานหน้าต่างกระจกท้องฟ้ากรุงเทพเริ่มเอนยามเย็นแสงแดดบางสะท้อนบนผิวน้ำแม่น้ำผู้หญิงที่เคยก้มลงเช็ดคราบเปื้อนใต้โถงทางเข้าบัดนี้ยืนสูงสง่าณชั้นสูงสุดที่ซึ่งลมพัดผ่านและเสียงของเธอเริ่มได้รับการรับฟัง เช้าวันพิธีลงนามบรรยากาศในหอประชุมชั้น15ของลานนาไทยตึงเปรี้ยราวสายพินธงของญี่ปุ่นและสเปนปักคู่กันหน้าพื้นที่จัดพิธีผ้าปูโต๊ะขาวสะอาดแก้วคริสตัลเรียงเป็นระเบียบสะท้อนแสงไฟสีทองอ่อนสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศมาถึงตั้งแต่เช้ากล้องวิดีโอติดตั้งครบทุกอย่างดูเหมือนภาพในฝันที่ถูกจัดวางมาอย่างดี ตัวแทนจากญี่ปุ่นคุณนากามูชายชราผมหงอกสง่าเดินเข้ามาพร้อมคณะที่ปรึกษาฝั่งสเปนคือมาดามโรซาหญิงมากบารมีสวมเดรสสีเทาเข้ารูปติดปิ่นไม้โอลีฟแบบดั้งเดิม พวกเขามาที่นี่เพื่อเซ็นสัญญารวมเครือข่ายท่าเรือโครงการที่ประเมินมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทวิทวัฒน์เดินเข้ามาพร้อมพิมพ์ใจและนันทิพย์ลูกสาวเธอในบทบาทผู้ช่วยแพทย์และล่ามสำรอง เวลา 10 โมงตรงห้องประชุมเงียบกริบพิมพ์ใจลุกขึ้นเปิดสไลด์หน้าจอแสดงบทนำของการนำเสนอเงื่อนไขต่างๆชัดเจนเป็นระเบียบการแปลราบรื่นแต่เมื่อสไลด์เปลี่ยนไปหน้าที่2ตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นกลับกลายเป็นสีแดงสดข้อความกระพริบหากฝ่าย A ส่งมอบท่าเรือล่าช้าจะต้องชำระค่าปรับเป็น2เท่าของมูลค่าสัญญาฝั่งภาษาสเปนก็เช่นกันข้อความกลับด้านโยนความผิดให้ฝั่งลานาไทย เสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีทั่วทั้งห้องมาดามโรซากระแทกฝ่ามือลงบนโต๊ะนี่ไม่ใช่ฉบับที่เราตรวจทานคุณนากามูระขมวดคิ้วใครอนุญาตให้เปลี่ยนเนื้อหา ทันทีที่เสียงจอแจยังไม่ทันสงบคุณนากามูระก็เริ่มเซ มือกุมอกแก้วน้ำบนโต๊ะแตกกระจายดวงตาเบิกพลเขาเป็นลมหัวใจมีใครบางคนตะโกนขึ้น ไม่ลังเลนันทิพย์รีบวิ่งไปข้างหน้าผลักเก้าอี้ออกคุกเข่าลงตรวจชีพจรแน่นหน้าอกต้องใช้ไนโตรกลีเซอรีนหรือไม่ก็น้ำหวานเธอพูดชัดถ้อยชัดคำเสียงมั่นคงจนน่าประหลาดผู้ช่วยคนหนึ่งมือสั่นหยิบยาให้นันทิพย์วางยาทันทีใต้ลิ้นเขามืออีกข้างนวดบริเวณหัวใจนับจังหวะอย่างไม่หยุดบรรยากาศอึดอัดหลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีที่ดูเหมือนยาวนานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดลมหายใจของคุณนากามูเริ่มสม่ำเสมอสีปากค่อยๆจางดวงตาเปิดขึ้นสั่นเล็กน้อยแต่ยังมีสติ ไม่ต้องรอให้ใครบอกพิมพ์ใจก็ลุกขึ้นฉันขอเสนอให้ตรวจสอบไฟล์ต้นฉบับจากระบบสำรองทันทีเจ้าหน้าที่เทคนิครีบพิมพ์คำสั่งแต่พบว่ามีบัญชีผู้ใช้แปลกปลอมเข้ามาก่อนหน้าไม่กี่นาทีเวสเพรส01บัตรผู้สื่อข่าวปลอม พิมพ์ใจเดินตรงไปยังกลุ่มสื่อมวลชน ชี้ไปยังชายหนุ่มคนหนึ่งที่สวมแว่นดำและกำลังพยายามถอยหนีบัตรของคุณออกเมื่อวานเป็นบัตรชั่วคราว ใช้สำหรับสังเกตการณ์เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์เข้าระบบใครให้บัตรคุณมา ชายคนนั้นเงียบ แต่เหงื่อไหลซึมทั่วหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกรูเข้าจับตัวทันทีเมื่อเช็คโทรศัพท์ หน้าจอแสดงชัดเจนว่าแชทมาจากเบอร์ที่บันทึกไว้ว่า จันทิรา วิทวัฒน์กำด้ามไมโครโฟนแน่น แต่เสียงเขานิ่งสงบ ล็อกระบบแก้ไขทั้งหมดดึงไฟล์ต้นฉบับกลับมาพิมพ์สำเนาออกมา3ชุดที่นี่เลย พิมพ์ใจหันกลับไปที่เวที น้ำเสียงเธอนิ่งแต่ชัดเจน นี่คือสัญญาต้นฉบับที่ระบบบันทึกไว้เมื่อ3วันก่อน ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการสลับประโยคเงื่อนไขทั้งหมดตรงกับที่ตกลงกันไว้มาดามโรซากวาดตาดูเร็วๆแล้วพยักหน้า สายตาจับจ้องที่เธอ ฉันเชื่อคุณ ขณะคุณนากามูระถูกประคองกลับหนับหนัง เขาพูดเสียงเบาแต่มั่นคง ผมยังคงเซ็นคุณไม่ได้แค่ช่วยชีวิตผมคุณช่วยงานลงนามทั้งงานในวันนี้ และในขณะเดียวกัน จันทิราผู้ที่เคยควบคุมทุกอย่างจากเบื้องหลังถูกทีมสอบสวนภายในเรียกตัวด่วนและครั้งนี้ไม่มีทางถอย ความจริงได้ปรากฏหญิงที่เคยถูกตราว่าไม่มีใบปริญญา ไม่มีใบรับรอง วันนี้ยืนอยู่กลางเวที ไม่ต้องใช้คำสวยหรู ไม่ต้องตะโกนเสียงดัง แต่ทำให้ตัวแทนทั้งสองประเทศก้มหัวด้วยความเชื่อมั่นและนั่น คือชัยชนะที่ไม่มีใครคาดคิด1 เดือนหลังเหตุการณ์สั่นสะเทือนนั้น เมื่อความวุ่นวายในองค์กรเริ่มสงบลง บริษัทลานนาไทยออกประกาศอย่างเป็นทางการถึงพนักงานทุกคน คุณพิมพ์ใจได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประสานวัฒนธรรม รับผิดชอบการฝึกอบรม ให้คำปรึกษาด้านภาษา และประสานงานทางวัฒนธรรมกับพันธมิตรระหว่างประเทศพร้อมกันนี้ เธอคือผู้ก่อตั้งศูนย์พัฒนาทักษะพิมพ์ใจสำหรับพนักงานที่ทำงานใช้แรงกายและต้องการเรียนรู้ภาษาและวิชาชีพเพิ่มเติม ชื่อพิมพ์ใจ บัดนี้ไม่ใช่แค่คำทักทายผ่านๆหรือสายตาเวทนา แต่มันคือความภาคภูมิใจ คือแรงบันดาลใจ คือหลักฐานของสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ ว่าจากไม้ถูพื้น มนุษย์สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีเกียรติหากมีความอดทนพอ และมีใครสักคนเชื่อมั่นในจังหวะที่พอดี พิธีเปิดศูนย์จัดขึ้นที่ชั้นดาดฟ้าชั้น 20 ที่ซึ่งต้นเฟื่องฟ้าเพิ่งเริ่มหยั่งรากเถาวัลย์เล็กๆเริ่มพันเสาเหล็ก มีดอกชมพูบานแซมบางเบาผู้คนมากันคับคั่งพนักงานเก่า ใหม่ ทั้งที่รปภ แม่บ้าน วิศวกรและหัวหน้าแผนกต่างๆมาร่วมงาน พิมพ์ใจสวมเสื้อแขนยาวสีครีมเรียบง่าย มวยผมไว้สูงตามเคย มือสั่นเล็กน้อยขณะถือกรรไกรตัดริบบิ้นเบื้องหลังเธอ ป้ายชื่อ ศูนย์พัฒนาทักษะพิมพ์ใจ เปล่งประกายท่ามกลางแดดยามเช้า เมื่อเสียงพลุกระดาษดังขึ้น ผู้คนยังคงปรบมือ วิทวัฒน์ก้าวขึ้นเวที ถือไมโครโฟนเสียงเขาไม่ดังมาก แต่ชัดเจนในความเงียบที่ปกคลุมทั่วฟ้า มีอีกคนหนึ่งที่ผมอยากกล่าวถึงในวันนี้ไม่ใช่ผู้อำนวยการพิมพ์ใจ แต่คือบุตรสาวของเธอ แพทย์ประจำบ้าน นันทิพย์ นันทิพย์ยืนอยู่ท้ายแถว สวมชุดเดรสสีฟ้าอ่าน ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจวิทวัฒน์ยิ้ม เดินเข้ามา จับมือเธอไว้ไม่มีดอกไม้ ไม่มีแหวน ไม่มีฉากเสริมใดมีเพียงสายตาของชายคนหนึ่ง ผู้เคยก้มหัวให้แม่เธอเมื่อครั้งก่อน บัดนี้มองตรงมาที่เธอ น้ำเสียงชัดเจนและอ่อนโยน ถ้าคุณยินดี เราจะร่วมกันยกขึ้นทุกความฝันที่เคยถูกทิ้งไว้บนพื้น ทั้งดาดฟ้าเงียบลง ก่อนระเบิดด้วยเสียงปรบมือ เสียงเฮดัง และหยาดน้ำตาบางหยดที่ตกลงบนแก้มของผู้เคยเงียบๆถูพื้น แบกน้ำ และอดทนมองโลกเดินผ่านพวกเขาไป นันทิพย์พยักหน้า ไม่เอ่ยคำใด แต่มือของเธอกุมมือเขาไว้แน่น พิมพ์ใจยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาคลอด้วยน้ำตา มองดูลูกสาวและชายหนุ่มผู้เคยเป็นคนแรกที่มอบความเชื่อใจให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีปริญญาลมเช้ายามนั้นพัดแผ่ว กลีบดอกเฟื่องฟ้าหลุดปลิวลงบนไหล่เธอ เบาเหมือนเสียงกระซิบจากแม่ในวันวาน ลูกเอ๋ย ขยันไว้เถิด ฟ้าจะเปิดทาง และในวันนี้ ประตูนั้นได้เปิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่สำหรับเธอ แต่สำหรับทุกคนที่ไม่เคยได้เห็นแสงแดดจากดาดฟ้าที่สูงเท่านี้มาก่อน บ่ายวันนั้น เมื่อแขกเหรื่อกลับกันหมด แสงแดดเริ่มล่าถอยจากระเบียงฝั่งตะวันตก พิมพ์ใจกลับขึ้นมาที่ดาดฟ้าเพียงลำพังแถวเฟื่องฟ้าเพิ่งปลูกไว้เอนตามลม กิ่งอ่อนเกาะเกี่ยวกับโครงเหล็กเหมือนกำลังไขว่คว้าเอาท้องฟ้าไว้ เธอนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ใกล้ราวระเบียง มือวางกล่องเหล็กเก่าบนตักกล่องนั้นติดตัวเธอมาทุกครั้งที่ย้ายบ้าน เปลี่ยนที่อยู่ แม้จะบุบบี้ เป็นสนิม แต่เธอไม่เคยละทิ้งเมื่อเปิดฝา กลิ่นกระดาษเก่าผสมกลิ่นดินใหม่ลอยขึ้นมาข้างในมีรูปถ่ายเก่าใต้สนามหญ้ามหาวิทยาลัย สถานที่ที่เธอเคยเรียนไม่จบ มีตั๋วรถไฟไปเชียงใหม่เมื่อครั้งกระโน้น จดหมายตอบรับทุนเรียนต่อฝรั่งเศสที่ซีดเหลือง และหน้ากระดาษบันทึกคำศัพท์ที่หมึกม่วงเลือนรางเพราะหยดน้ำ นันทิพย์เดินเข้ามา นั่งลงข้างแม่อย่างเงียบๆเธอไม่พูดอะไร พิงเอนศีรษะลงบนไหล่ของแม่ ไหล่ผอมบางแต่หนักแน่น กลิ่นเหงื่อและสบู่ก้อนราคาถูก กลิ่นที่เธอคุ้นเคยมาตั้งแต่สมัยนอนเปลหลังแม่ไปทำความสะอาดห้องน้ำ พิมพ์ใจลูบผมลูกเบาๆ และหยิบรูปใบเล็กออกจากกล่องดวงตาเธอคลอเบ้า เสียงแหบแต่ชัดเจน แม่เคยฝันว่าอยากยืนอยู่หน้ากระดาน ถือชอล์กเขียนคำต่างประเทศให้เด็กฟังแต่สุดท้ายแม่ต้องเลือกไม้ถูพื้นแทนกระดานดำ นันทิพย์จับมือแม่ไว้ ส่ายหน้าน้อยๆ แต่พิมพ์ใจก็พูดต่อ สายตาเธอไม่ละจากแถวเฟื่องฟ้าข้างหน้า แม่ไม่ได้ยืนอยู่หน้าห้อง แต่แม่ได้สอนบทเรียนชีวิตให้ใครหลายคนด้วยสองมือนี้ว่าอย่าเพิ่งรีบลบความฝันที่อยู่ใต้เท้าเรา เดี๋ยววันหนึ่งจะอยากเก็บขึ้นมา แต่ไม่มีเหลือให้เก็บแล้ว ลมพัดมากลีบเฟื่องฟ้าแห้งร่วงลงบนฝ่ามือเธอเธอปิดกล่องเหล็ก ขันยางยืดเก่าไว้เหมือนโอบอุ้มความทรงจำและตรงนั้นในแสงแดดยามเย็นที่เอนเฉียง แม่ลูกนั่งเคียงกัน เงียบแต่หัวใจของทั้งคู่ต่างดังก้องประโยคเดียวกัน ความฝัน หากเรารักษาไว้อย่างอดทน มันจะผลิบานแม้ใต้รอยเท้าที่คนอื่นเดินผ่านโดยไม่มอง บทเรียนจากชีวิตของพิมพ์ใจไม่ได้อยู่ที่ความรุ่งโรจน์ปลายทาง แต่อยู่ในทุกย่างก้าวที่เงียบงันตลอดเส้นทางที่ยากลำบากหญิงผู้นั้นไม่มีปริญญามหาวิทยาลัยให้แขวนบนผนัง ไม่มีใบประกาศภาษาไว้แสดงต่อหน้าใคร แต่เธอมีสิ่งที่ไม่มีโรงเรียนไหนสอนได้ความพยายาม ความอดทน และความเคารพในความรู้และความฝันของตนเอง แม้ฝันนั้นจะเคยถูกกดไว้ใต้ไม้ถูพื้นและเวรงานยามดึก เธอไม่ได้ยืนอยู่หน้าห้องเรียน ไม่ได้สอนหน้าชั้น แต่กลับเป็นครูของทั้งรุ่นด้วยการกระทำ ด้วยความดี และด้วยการไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตเธอแสดงให้เราเห็นความจริงอันเรียบง่ายแต่หนักแน่นความฝัน หากเรารักและรักษามันไว้ แม้มันจะหล่นอยู่บนพื้น เราก็ยังสามารถเก็บขึ้นมา เช็ดให้สะอาด และทนุถนอมให้มันผลิบานอีกครั้ง ในโลกที่ผู้คนมักมองกันด้วยปริญญา ตำแหน่งหรือเสื้อผ้าที่สวมใส่ พิมพ์ใจคือเสียงกระซิบเตือนว่าคุณค่าที่แท้จริงของคนหนึ่งคนอยู่ในสิ่งที่เขาไม่ได้อวด อยู่ในคืนที่เขานั่งเรียนเงียบๆ อยู่ในครั้งที่เขาอดทนเงียบๆ และอยู่ในศรัทธาที่เขามีต่อตนเองยามที่ไม่มีใครเชื่อ และหากต้องสรุปบทเรียนทั้งหมดในเพียงประโยคเดียว ก็คงไม่มีประโยคไหนจะลึกซึ้งไปกว่าคำพูดของเธอเอง อย่าเพิ่งรีบลบความฝันที่อยู่ใต้เท้าเรา เดี๋ยววันหนึ่งจะอยากเก็บขึ้นมาแต่ไม่มีเหลือให้เก็บแล้ว เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่เคยถูกมองข้าม แต่สำหรับทุกคนที่กำลังสงสัยในตัวเองเพราะบางที แม้คุณจะเริ่มต้นชีวิตไม่ใช่จากที่สูงสุด คุณก็ยังมีสิทธิ์เลือกทิศทางและบางทิศทาง อาจพาคุณไปพบสิ่งที่สวยงามเกินฝัน หากเรื่องนี้ทำให้คุณลุงคุณป้าเห็นภาพตัวเองอยู่ในนั้น เคยเสียสละเงียบๆ เคยเรียนรู้โดยไม่มีใครเห็น เคยถูกมองข้าม ขอเชิญแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อความเชื่อว่า ตราบใดที่เรายังมีความฝัน วันหนึ่งเราจะได้ยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง และอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมเดินทางกับเรื่องราวอบอุ่นและจริงใจที่ซึ่งความดี ความพยายาม และความเชื่อมั่นยังมีที่ยืนเสมอ